สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้มีหนังของทาง เนทฟลิก มานำเสนอแล้วครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Extraction คนระห่ำภารกิจเดือด เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบ สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ คริส เฮมเวิร์ธ รับบท ไทเลอร์ เลค ลัดดา ใจวาน รับบท โอวี่ มหาจันทร์ แรนดีฟ ฮูดา รับบท ซาจู และปิยาชู เพนยูริ รับบท อาเมีย อาชิป สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ในประเทศอินเดียได้มีแก๊งค้ายาเสพติดที่แข่งกันยิ่งใหญ่อยู่สองแก๊ง คือแก๊งของมหาจันทร์ ซึ่งหัวหน้าแก๊งติดคุกอยู่ และอีกแก๊งคืออาเมียอาชิป หัวหน้าแก๊ง อาเมียสั่งให้ลูกน้องไปลักพาตัวลูกชายของหัวหน้าแก๊งมหาจันทร์ ซึ่งลูกชายคนดังกล่าวชื่อ โอวี โอวีถูกคนลักพาตัวไป มือขวาของมหาจันทร์คือ ซาจู ได้บอกเรื่องนี้แก่มหาจันทร์ หลังจากนั้น มหาจันทร์จึงจ้างทหารรับจ้างเพื่อไปลักพาตัวกลับมา ทหารรับจ้างที่มหาจันทร์จ้างก็คือกลุ่มของไทเลอร์เลค อดีตทหารฝีมือฉกาจ ไทเลอร์ได้สำรวจพื้นที่และเริ่มปฏิบัติการ และได้บุกไปชิงตัวโอวี และสามารถชิงตัวได้สำเร็จ เมื่อยืนยันตัวโอวีเสร็จ ไทเลอร์จะหลบหนีโดยเรือ ซึ่งทีมงานรออยู่แล้ว แต่แล้วกลุ่มของไทเลอร์ก็ถูกหักหลัง เพราะคนจ้างไม่โอนเงินมาให้ และส่งซาจู ทหารหน่วยรบพิเศษ มือขวาของมหาจันทร์ มาชิงตัวโอวีอีกด้วย ทีมของไทเลอร์ถูกซาจูฆ่าทั้งหมด เมื่อไทเลอร์รู้ดังนั้น จึงพาโอวีหลบหนีในเมือง และยังถูกอาเมียสั่งปิดเมืองและสั่งทหารล่าตัวไทเลอร์ ไทเลอร์ต้องนำโอวีหลบหนีทั้งซาจูและทหารในเมือง และสามารถหลบหนีได้ และบาดเจ็บสาหัส ไทเลอร์จึงโทรหาทีมงานให้ติดต่อแกสเปอร์ ซึ่งเป็นเพื่อนไทเลอร์มาช่วย เพราะติดหนี้บุญคุณไทเลอร์อยู่ แกสเปอร์จึงมาช่วยไทเลอร์และโอวีและไปพักกันที่กบดาน เมื่อไทเลอร์และโอวีได้พักผ่อน แกสเปอร์ซึ่งบอกไปข้างนอกและกลับมา ได้บอกไทเลอร์ว่าโอวีมีค่าตัวมหาศาล แค่ไทเลอร์ฆ่าโอวีพวกเราสองคนก็รวยแล้ว ไทเลอร์ไม่ตกลงด้วย จึงเกิดการต่อสู้กัน สุดท้ายไทเลอร์ในสภาพบาดเจ็บอยู่แล้ว เกิดเพลี่ยงพล้ำ ก่อนที่แกสเปอร์จะฆ่าไทเลอร์นั้น โอวีลงมาเห็นพอดี และยิงแกสเปอร์ แกสเปอร์จึงตายในที่สุด ไทเลอร์จึงติดต่อซาจู เพราะอยากให้โอวีปลอดภัย และวางแผนว่าไทเลอร์จะดึงความสนใจจากทหาร แล้วให้ซาจูนำโอวีไปอีกฟากหนึ่งของเมือง จะมีทีมของไทเลอร์รอรับอยู่ ไทเลอร์จึงเริ่มปฏิบัติการ ฆ่าทหารบริเวณเชิงสะพานตายไปหลายนาย ซาจูจึงนำโอวีไปอีกฝั่ง แต่ระหว่างกลางสะพาน ทั้งสองถูกทหารจับได้ ซาจูจึงฆ่าทหารไปหลายนาย อาเมียซึ่งเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงส่งกองทหารไปอีกสองหน่วย ทำให้ทั้งไทเลอร์และซาจูต้องรับศึกหนัก และแล้วทีมของไทเลอร์ก็มาถึง ทีมของไทเลอร์สามารถช่วยโอวี่ได้สำเร็จ แต่ไทเลอร์และซาจูถูกฆ่าตาย หลังจากการปะทะกับทหารหลายร้อยนาย หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น โอวี่ยังคงนึกถึงไทเลอร์อยู่เสมอ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องมันมากๆครับ ยิงกันสนั่นเมือง ฆ่ากันมันมากๆ และฉาก long take ในหนังทำได้ตื่นเต้นมากๆครับ ฉากที่ทหารไล่ล่าไทเลอร์ทำได้สนุกมากๆ ใครชอบหนังยิงกันมันๆแนะนำครับ เป็นหนังที่สนุกมากๆ ยิงกันทั้งเรื่อง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ